สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ครับผมอยู่ที่จุดฝากรถนะครับ จุดที่รับฝากรถไปห้วยกุ๊บกับนะครับ ก็คือตอนนี้ผมออกมาจากห้วยกุ๊บกับแล้วนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปที่แม่กำปองนะ อันนี้คือแผนที่เตรียมไว้ แต่จริงๆก็ยังไม่ได้จองที่พักยังไม่ได้มีอะไรในหัวเลยนะแต่กะจะไปแม่กำปองนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจากที่จุดฝากรถเนี่ยห้วยกุ๊บกับเนี่ยไปที่แม่กำปองเนี่ยเส้นทางจะเป็นยังไง แล้วก็แม่กำปองตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวไป walk in หาที่พักกันเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ครับเป็นเวลา 10:17 นี่ 10:17 ผมมาดูเส้นทางละ เพิ่งดูเนี่ยแหละ เพิ่งดูกันสดๆเลยนะ ระยะทางนี่แบบ107 กิโลนะ ขับมอเตอร์ไซค์นะ107 กิโล ไกลอยู่เหมือนกันนะ นึกว่าแบบจะไม่ไกลเท่าไหร่นี่แม่กำปองอยู่นี่107 กิโลในแมปนี่เขียน2ชั่วโมง20 แต่ผมขับมอเตอร์ไซค์น่าจะนานกว่านี้นะ ได้เวลา ไปแล้ว ลุยแม่กำปอง
เอ้ยมีขายอาหารช้างด้วย ขายอาหารช้างด้วยอ่ะ
เต็มถัง จอดกินข้าวสักแป๊บนะ ไม่ไหวละตอนนี้ ขับมาชั่วโมงได้ไหมขับมาแบบชั่วโมงหนึ่งไม่หยุดเลย เติมน้ำมันแล้วก็ออกมาเลยอะโหแบบเมื่อยมากตอนนี้ไปหาอะไรกิน กินแบบพิเศษไปเลยนะ3อย่างเพิ่มข้าวนะโอ้โคตรหิวตอนนี้ ทุกคนกินอิ่มแล้วเดี๋ยวไปกันต่ออาหารร้านนี้โคตรอร่อยเลยว่ะ โอ้มองไม่เห็นร้านอีกอะข้าวราดแกงนะไม่แพงนะแล้วก็แบบน้ำพริกฟรีน้ำซุปฟรีเนาะ โคตรดีเลยอร่อยมากอะขับอีกประมาณกี่กิโล50-60อยู่นะ
อืมใช่ประมาณ50 โล
อีกไกลอยู่นะ ก็น่าจะสักชั่วโมงนึงอ่ะก็คงถึง
<laughs> เออใส่แก๊ปดีๆเออ
ผิดเหรอ
เออ
ไป
นี่แม่กำปอง
นี่ ก็ชื่นใจหน่อย มีรถแดงด้วย ไป บ้านแล้วว่ะ นี่ จะถึงแล้วโว้ย ถึงแล้วโว้ย ถึงแล้วโว้ย ซอยงงเลย ดูท้ายซอย รถติดมากจ้า ถึงว่าหาที่พักมีแต่เต็ม เมื่อกี้หูอื้อเหมือนกันนะ ยังไม่ถูกใจนะทุกคน เมื่อกี้ไปดูมาห้องหนึ่งอยากได้แบบติดน้ำอ่ะไม่ได้จองก่อนยังเรื่องมากอ่ะ เดี๋ยวไปหาต่อลองดูว่าจะได้แบบไหนเนาะ หาที่พักยังไม่ได้เนาะมาคาเฟ่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหากาแฟกินก่อนไม่รู้ร้านนี้จะเป็นยังไงเนาะเห็นคนจอดเยอะดิเข้าไปดูข้างในอะ มันคือร้านที่แบบมามองวิวอย่างนี้เนาะใช่ร้านดังๆป่ะผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าร้านที่เขาฮิตๆกันมันชื่ออะไรผมไม่ได้ดูอะไรมาเลยใช่ป่าวะคนโคตรเยอะเลย นี่ได้มาแล้วกาแฟนี่ดูวิวดิ โอ้ กาแฟดีว่ะ ก็การไม่ได้จองที่พักมาล่วงหน้าเนาะมันก็แบบ แอบลำบากนิดนึงเนาะผมไม่คิดว่าที่นี่มันแบบคนจะเยอะขนาดนี้เนาะใครจะไปคิดผมไม่รู้เลยเนาะว่าคนแบบโคตรเยอะเลยนะตามทางนี้รถติดเลยนะก็เลยแบบแอบพลาดไปนิดนึงเนาะ <laughs> มันไม่เหมือนกับที่2วันก่อนหน้านี้ที่เราไปมาอันนั้นนะคนยังไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ที่นี่มันเหมือนแบบมันดังอะหมู่บ้านเนี้ยแม่กำปองอะไรเงี้ยมันดังคนก็เลยแบบเยอะตอนนี้ก็นั่งร้านกาแฟหาที่พักอยู่เนาะขนาดวันพฤหัสนะงงมากผมคิดว่ามาวันธรรมดาแล้วแบบมันน่าจะพอมีบ้างอะไรเงี้ยมันก็พอมีแหละแต่ต้องขยันหานี่ไงบางที่มันก็แบบแอบไม่ถูกใจเนาะเดี๋ยวผมได้ที่ไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันมันอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอกเพราะว่ามาหาตอนนี้เนี่ยดูดิกำลังคุยอยู่เนี่ย <laughs> สดๆเลยเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศร้านนี้ให้ดูดีกว่าร้านนี้เนี่ยมันเข้ามาแบบเข้ามาลึกมากนะประมาณเป็นกิโลอ่ะกี่กิโลไม่รู้เข้ามาลึกเลยอ่ะแล้วมันก็จะเป็นร้านแบบที่เขาฮิตๆถ่ายรูปกันนะเนาะร้านนี้มุมนี้แหละน่าจะใช่นะผมว่านะเพราะผมเคยเห็นรูปที่เขาถ่ายกันนะมันก็วิวตรงเนี้ยผมว่าน่าจะใช่อ่ะ เดี๋ยวออกไปดูที่พักละ โอ้ย อ่ะทุกคน ไม่รู้ใช่ทางเข้าหรือเปล่านะกว่าจะได้ เดี๋ยวผม ขึ้นไปถึงทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันเนาะ โอ้ นี่ประมาณนี้ โห ไม่คิดว่าที่พักจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้ เดี๋ยวเข้าห้องก่อนเดี๋ยวมาว่ากันเนาะ งงเลย โอ้ย ทางขึ้นก็เหนื่อยเลยฮะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู นี่ โอ้โหอ๋อห้องไม่มีแอร์นะที่นี่ ก็เป็นเตียงแบบเตียงไม้อย่างงี้เนาะ มีน้ำมีไดเฮ้ยไดยังดีเลยวะ นี่ ส่วนนี้หาแบบกระชั้นชิดมันก็ได้แบบนี้แหละเนาะมันแบบ กระชั้นชิดมากอะ หน่วยก็เต็มนี่ก็เต็มฮะ ก็เลยออกมาอยู่โซนนอกเนาะอ๋อมันยังดีมีน้ำอุ่นนะ ห้องน้ำยังใหญ่เลย ก็ ประมาณนี้มีระเบียง นี่ ร้านเขาแบบเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะดูดิ โคตรใหญ่เลยถึงว่าเขาแบบราคาสูงนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนเขาแบบ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ถ่ายรูปได้นู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะดูดิโคตรสุดเลยป่ะเดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวอะไรก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูดิที่พักที่นี่นะ นี่อันนี้ก็คือห้องพักผมนั่นเองฮะนี่หลังนี้เลย อยู่ห้องข้างบนนะอันนี้เดินมาลองดูนะเดินได้ป่ะไม่รู้ โอ้ ทางน่ากลัววะ <laughs> โคตรสูง โอ้โหเขามีหลายห้องอยู่นะ ชื่อที่พักว่าบ้านต้นไม้นะแล้วก็เขามีบ้านบนต้นไม้จริงๆว่ะนี่ ดูดิ <laughs> เด็กห้ามขึ้นด้วยนะโอ้โห โอ้โห เฮ้ยห้องพักเยอะว่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากดูดิทางเดินมายันนู่นเขาทำไว้ทำไมวะผมไม่รู้เลยตอนนี้5 โมงแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปเดินในหมู่บ้านดีกว่าอันนี้ก็คือมาถ่ายที่พักให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะที่พักที่นี่เขาเป็นแบบเขามีร้านอาหารด้วยเนาะแล้วก็เป็นแบบแนวคาเฟ่เนาะมีร้านอาหารมีอาหารมีเครื่องดื่มอย่างเงี้ยหรือใครจะเข้ามาถ่ายรูปก็ได้นะผมเห็นเขามีคนนั่งเก็บค่าเข้าอ่ะ50 บาทมั้งผมไม่รู้นะเพราะว่าผมเข้ามาพักเหมือนเขาเก็บ50 บาทคือถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาถ่ายรูปถ่ายอะไรเนาะดูดิมุมเยอะมาก แล้วข้างบนก็มีแบบ มุมถ่ายรูปอะดูดิโอ้โห สุดว่ะ ทางขึ้นที่พักแบบต้องขึ้นบันไดอ่ะงงมากหลายขั้นอยู่นะ ตอนนี้ก็6 โมงนะเดี๋ยวผมมาเดินถนนคนเดินเนาะแม่งแบบวุ่นวายไปหมดเนาะไม่ได้หาที่พักมาแม่งแบบกว่าจะหาได้ไกลอยู่นะเขาอยู่ข้างนอกนู่นแล้วอันนี้ผมก็ขับเข้ามาข้างในอีกคนโคตรเยอะเลยวันนี้วันพฤหัสนะคนเยอะมากงงมาก โอ้ คนทำไมเยอะขนาดนี้ถึงว่าที่พักเต็มหมดนะ โอ้โหดูข้างหน้านู่นดิ มันไม่ใช่วันหยุดนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อนะว่าจะเยอะขนาดนี้นะ แต่ก็ อย่างที่ผมหาที่พักอะ มา walk in หาเอาเองเนี่ยหาไม่ได้นะ เต็มหมดนะมันก็มีแหละแต่มันคือมันต้องหาใช้เวลาอยู่อะ มาโดนหมูกระทะนะครับนี่ ข้างล่างก็คือถนนคนเดินนะแม่กำปองอยากกินหมูกระทะอีกแล้วไม่รู้เป็นไรนี่นะครับมาแล้วนะก็ หมูกระทะชุดละ239 บาทมากับถาดเล็กๆแค่นี้แล้วก็ผักหน่อยนึงนะ แล้วก็น้ำจิ้มเป็นขวดอย่างเงี้ยเลยนะ สงสัยน่าจะต้องเพิ่มหมูว่ะดูท่าแล้วโคตรน้อยเลย239ที่นี่แล้วก็เตาเป็นเตาแก๊สปิกนิกอย่างงี้เนาะ โอ้โห หมูกระทะอีกแล้ว แม่กำปองนะ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ผมย้ายที่มานะเมื่อกี้นั่งตรงนู้นมันอึดอัด ก็เลยมาโต๊ะอย่างงี้โต๊ะใหญ่นะ กินหมูกระทะอิ่มก็ออกมาเดินกลับที่จอดรถนะก็คนเริ่มเบาบางลงเริ่มมืดแล้วที่พักเราอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ2 กิโลเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนกินอาหารเช้าเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาเดินที่นี่อีกนะตอนนี้คนมันเยอะเกินนะผมว่านะถ่ายรูปถ่ายอะไรมันก็แบบติดนู่นติดนี่รอคิวอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะ ตอนนี้ครับประมาณ7 โมงนะอากาศถือว่าเย็นสบายนะที่นี่นะเย็นแบบเย็นดีอ่ะแต่ผมใส่เสื้อคลุมไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปขับมอเตอร์ไซค์นะคือที่นี่เขาจะเป็นที่พักแบบมีแค่พัดลมนะแต่พัดลมก็คือโคตรหนาวกว่าแอร์บ้านเราแล้วอะ <laughs> อากาศเย็นดีเย็นเลยอะโคตรชอบเตียงก็ดีนะแล้วก็ห้องโอเคเดี๋ยวผมจะไปตรงไอ้ถนนคนเดินนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวกลับมากินข้าวที่นี่เนาะเขามีอาหารเช้าให้เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบเต็มๆแล้วกันเนาะจริงๆที่นี่ใหญ่มากเดินจนเหนื่อยอะดูดิ <laughs> จะมีที่ไหนบ้างวะที่เป็นแบบที่พักที่ ต้องให้ลูกค้าลำบากขนาดเนี้ยเอาจริงแต่มันก็โอเคนะขึ้นไปแล้วมันแบบแม่งสวยจริงเดี๋ยวไปดูตรงถนนคนเดินไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะตอนนี้ ถึงจุดจอดรถแล้วนะแล้วก็เอารถมาจอดตรงเนี้ยไม่รู้มันเป็นที่จอดฟรีหรือเป็นที่จอดใช่หรือเปล่านะผมไม่รู้เห็นเมื่อคืนเขาจอดกันผมก็จอดตรงเนี้ยถ้าเกิดใครแบบขับมอเตอร์ไซค์มามันก็ดีอย่างตรงที่แบบเราจะขับไปไหนมันก็ได้อะแต่ถ้าเกิดเป็นรถใหญ่บางทีที่จอดมันหายากเนาะ ยิ่งแบบ คอยดูเลยวันนี้วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนโคตรเยอะตอนนี้ตอนเช้ารถก็ยังพอมีอยู่นะแต่เกิดแบบโหสายๆแล้วก็เที่ยงๆบ่ายๆนี่คือแบบไม่ต้องสืบแน่นอนโหตั้งแต่เมื่อวานเห็นคนโคตรเยอะเลยผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกไงอึ้งเลยปะเดี๋ยวพาไปเดินข้างในนู่น 7:30นะคนก็แบบมาถ่ายรูปกันเยอะมากโดยเฉพาะจุดนี้นะ ผมยังงงอยู่เลยว่ามันคืออะไรมันมีอะไรตรงนี้ แหนมหมูย่างใบตอง โอ้คนกินที่นี่เยอะวะ หรือว่าที่นี่ส่วนใหญ่ที่พักแถวเนี้ยอาจจะไม่มีอาหารเช้ามั้งเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเห็นคนกินข้าวเช้ากินอะไรกันเต็มเลยนะเราก็อยากกินแหละแต่คือที่พักเรามีอาหารเช้าไงแต่ไม่รู้เป็นเยอะน้อยขนาดไหนเนาะแล้วก็จะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยอาหารเช้าเพราะว่าจองโคตรสุ่มโคตรมั่วเลย <laughs> ที่พักผมนะที่นี่ เดี๋ยวกลับไปดูก่อนซื้ออะไรต้องใส่ซื้อไส้อั่วซื้ออาหารเหนือ ซื้ออะไรนะ
แค่ลองชิม <laughs> ไส้
ไม่ใช่อันนี้รอนะไส้อั่วก็คืออย่างเงี้ย
ใช่ มันก็เป็นแบบเหมือนหมูใส่สมุนไพรอะแล้วเอามาย่างเหมือนไส้อารมณ์ไส้กรอกที่เคยกินไหม เดี๋ยวควันยังออกอยู่เลยดูดิ
เกิดมายังไม่เคยกิน
อืม อืมปรับอยู่อะ
<laughs> ดีอ่ะ
อืม อร่อย
ใช้ได้
แบบเหมือนสมุนไพรอะเนาะ
ไม่แย่ไม่แย่ อร่อยเลยว่ะ
อร่อยเนาะถึงมันเหมาะกับข้าวเหนียวป่ะเขาถึงถามว่าข้าวเหนียวเปล่า
อร่อยว่ะเดี๋ยวกลับมาโดนอีก ทุกคนไอแหนมหมูเนี่ยมันอร่อยว่ะเขาเรียกแหนมหมู
แหนมหมูย่างใบตอง
แหนมหมูย่างใบตองโคตรอร่อยเลยลองชิมดูเอ้ยอร่อยดีว่ะ
กำลังร้อนๆเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเดินมาซื้ออีก
<laughs>
อยากกิน
ได้
ไส้อั่วก็อร่อยนะเพิ่งเคยกินครั้งแรก
เป่า
อร่อย
<laughs> ชอบเลย
ยังไม่กลับนะครับมาลองกินอะไรสักอย่างเดี๋ยวดูก่อน
เอาไข่ปลาอันหนึ่งจ้า
มีเครื่องปรุงด้วย
อันนี้ปรุงได้ใช่ไหมคะพี่เดี๋ยวลองแบบ original ก่อนดีกว่าอันนี้20 บาทนะ เหมือนไข่ตุ๋นเลย อร่อย
เหมือนไข่ตุ๋นนะ
อารมณ์แบบเอาไข่ตุ๋นมาย่างเลยนะ
โอ้ ก็กินดีเหมือนกันนะ อากาศอย่างนี้กินดีหลายอย่างเลยแต่ละอย่างผมก็เพิ่งเคยกินนี่ก็ครั้งแรกไส้อั่วก็ครั้งแรก
<laughs>
แต่แหนมมันก็เหมือนบ้านเรานะ
แต่มันต่างกันตรงที่แบบว่ามันเหมือนแบบนุ่มๆกว่าเนาะ
แต่แหนมอร่อยว่ะ มันอร่อยแปลกๆอร่อยดีอ่ะ
เออ
งงตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายอาหารเช้าให้ดูนะแต่เดินขึ้นที่พักแต่ละทีต้องหยุดพักนะดูดิเดินขึ้นมานิดเดียวเขาเป็นบันไดแบบนี้เลยนะ เดินขึ้นที่พักอะเพิ่งเคยแต่คือโอเคนะคือที่พักแบบคือเสียแค่แบบเดินขึ้นเนี่ยแหละอย่างอื่นคือดีหมดละ วางให้เลยครับ ขอบคุณครับ โอ้โหข้าวที่นี่ให้แบบไม่ธรรมดานะตอนแรกคิดว่าแบบอาจจะเป็นแบบ เบรคฟาสต์ธรรมดานะนี่ก็มีข้าวต้มอย่างดีเลยนะน่ากินมากแล้วก็แบบนี่ดูดิ กาแฟก็มีอ่ะขอบคุณครับนี่
อันนี้ลาเต้
เฮ้ยเขามีอยู่ในชุดโอ้ยเลี้ยงดีมากเฮ้ยอย่างนี้ถือว่าที่เมื่อวานผมบอกราคาสูงนิดนึงอันนี้มันโอเคนะสมราคามากไม่แพงเพราะว่ากาแฟจริงๆปกติก็90แล้วนะที่นี่เขาขาย90นะนี่เขาให้เราเลยนี่โอ้ยสุดว่ะ กินกลางแดดกันเลย กาแฟโคตรอร่อยเลยอะ กาแฟโคตรอร่อยเลยอะ กาแฟดีมากทุกคนผมถ่ายให้ดูเพื่อดูวิวนะจองที่พักแบบสุ่มๆมาแล้วแบบเอ้ยมันโอเคนะมันออกมาโซนนอกก็จริงนะแต่คือแบบโคตรดีเลย นี่ จานใหญ่ๆจุกๆและอันนี้ก็คือเป็นอาหารเช้าของเรานะขนมปังไข่2ไส้กรอกไม่ใช่แค่นี้นะอันนั้นก็คือ1คนก็จะเป็น1ชุดอย่างนี้นะแล้วก็มีข้าวต้มอย่างนี้นะยังไม่พอนะให้เป็นแบบเครื่องดื่มดีๆอย่างนี้เลยนะคนละแก้วนะอย่างของผมเนี่ยเอสเปรสโซ่เย็นแก้วนี้ที่ร้านเขาขายก็90แล้วนะโคตรงงเลยโอ้โหให้อย่างดีเลยอะ แยกไข่กัน เดี๋ยวไข่เยิ้มไข่แดง ไม่สุกไม่กิน คือกินข้าวเพิ่งเสร็จแล้วก็แบบไปเดินถ่ายรูปเล่นเมื่อกี้นี้นะถ่ายวิดีโอถ่ายนู่นถ่ายนี่สักพักหนึ่งฝนตกนะครับอยู่ที่ที่พักผมเนี่ยแหละพอฝนตกมันก็พอมีหมอกให้เห็นอยู่นะนี่ดูดิโอเคเลยนะขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครมาเที่ยวแม่กำปองเนี่ยแล้วไม่อยากแบบเข้าไปพักที่แบบข้างในข้างในหน่อยอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นที่พักอยู่โซนนอกนะผมว่าเป็นที่พักหนึ่งที่แบบอยากให้มาเลยอ่ะมันดีอ่ะมันดีโดยรวมทุกอย่างดีทั้งหมดเลยมันดีมากก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนเนอะการมาเที่ยวแม่กำปองของผมเนี่ยมันอาจจะผิดคาดจากภาพที่ผมคิดไว้สักเล็กน้อยเนาะภาพที่ผมคิดไว้มันดูตามรีวิวดูตามอะไรเงี้ยมันดูแบบ เงียบสงบมันแต่ไม่ได้แบบต้องการแบบเงียบเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นนะหมายถึงว่ามันดูแบบดูเป็นหมู่บ้านน่ารักน่ารักเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เล็กจริงแหละมันก็น่ารักแหละแต่คือคนมันเยอะมากมันแบบเสน่ห์มันอาจจะหายไปสักเล็กน้อยนะเสน่ห์ของหมู่บ้านอะไรแบบนี้เนาะก็เลยแบบผิดคาดไปนิดนึงแต่ก็ยังดีเนาะที่ได้มาพักที่พักแบบนี้มันทำให้แบบมันโอเคอ่ะไม่รู้ดิไม่รู้ผมชอบที่พักที่นี่นะแล้วก็แม่กำปองจริงๆมันก็มีกิจกรรมอยู่หลายอย่างนะอย่างเช่นไปดูหมอกที่กิ่วฟินหรืออาจจะไปน้ำตกอาจจะไปอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็คือแล้วแต่คนที่แบบอยากจะไปก็ลองไปดูสำหรับผมเนี่ยที่มาแม่กำปองเนี่ยก็แค่แบบอยากจะมานอนพักมาดูบรรยากาศมา มาดูอ่ะมาดูว่าเป็นยังไงเนาะมาดูด้วยตาตัวเองอ่ะเพราะว่าก็เคยได้ยินแต่ชื่อเนาะยังไม่เคยมาแล้วก็ได้มาแล้วเนี่ยก็เห็นว่าแบบคนเยอะมากก็ถ้าเกิดใครอยากมาแบบเงียบๆหน่อยบรรยากาศแบบมาเสพบรรยากาศอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะลองหาที่พักที่แบบอยู่นอกแบบใจกลางแหล่งแบบถนนคนเดินเนาะอย่างจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะมันก็ห่างจากถนนคนเดินเนี่ยก็ประมาณโลกว่าๆนะจะเดินก็เหนื่อยนิดนึงนะจะเดินก็เดินได้ไหมถ้าคนแบบเป็นคนเดินอยู่แล้วอะพอเดินได้แหละแต่มันมีแบบมีเนินมีเขามีอะไรอย่างงี้นะมันก็ไกลอยู่ประมาณนึงนะแต่อย่างผมเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาไงมันก็แบบจะไปไหนมาไหนมันก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงได้หมดเนาะมันก็โอเคอะคลิปนี้ของผมมันคงอาจจะแบบดูไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะมันก็เป็นแบบเป็นการมาแม่กำปองครั้งแรกของผมนั่นแหละแล้วก็ มาพักมาเสพธรรมชาติจริงๆแล้วผม มาที่นี่3คืนแล้วนะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยคลิปก่อนหน้านี้2คลิปเลยนั่นแหละผมไปมาที่ห้วยกุ๊บกับแล้วก็บ้านนาเราใหม่เนาะ ก็ที่นั่นก็ดีหมอกแบบจัดๆใครแบบอยากเสพธรรมชาติเงียบๆแนะนำที่นั่นอากาศเย็นหนาวเลยอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาแบบดูบรรยากาศที่แม่กำปองก็ยังพอมาได้เนาะแต่แนะนำอย่ามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะลำพังวันพฤหัสที่ผมมาเมื่อวานเนี่ยโอ้โหคนมหาศาลศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมาเลยดีกว่าผมว่าแล้วจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยถ้าเกิดใครดูในช่องผมเนี่ยแล้วสังเกตว่าผมใส่วันลงไปเนี่ยว่าผมไปเที่ยววันไหนเนี่ยผมจะไม่เคยเที่ยวตรงกับเสาร์อาทิตย์เลยนะหรือแบบถ้าเกิดจำเป็นจริงๆ ก็มีบ้างนานๆทีแต่ถ้าจองได้เนี่ยผมจะจองเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะเพราะว่าผมไม่ชอบคนเยอะผมไปที่ไหนก็ช่างผมแบบ เอาแบบวันจันทร์เลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสยาวไปอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะคลิปนี้ก็ลาไปด้วยตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ แบบเป็นวิวอย่างนี้เลยวิวแบบฝนตกชุ่มฉ่ำมีหมอกเล็กๆนะเดี๋ยวออกจากที่นี่เนี่ยผมก็จะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยตรงไปที่ตัวเมืองนะแล้วก็คืนมอเตอร์ไซค์ช่วงเย็นๆแล้วก็นั่งรถทัวร์กลับผมจองรถทัวร์ไปแล้วเมื่อวานเนาะก็อาจจะได้ไปเที่ยวในเมืองอีกแค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะเพราะว่ารถทัวร์เนี่ยมันรอบ6โมงเดี๋ยวถ้าเกิดใครสงสัยอะไรตรงไหนเกี่ยวกับพวกรถทัวร์กรุงเทพเชียงใหม่หรือเกี่ยวกับการเดินทางต่างๆการเช่าการพักที่ไหนราคาใช้จ่ายอะไรยังไงเนาะเพื่อนๆคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้2คลิปที่ผมพาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยฝากเพื่อนๆทุกคนไปดู2คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะ2ที่นั้นเนี่ยก็ควรไปอย่างยิ่งนะผมว่ามันดีมากสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบาย